ข่อยมันอยู่หางหมาสี่สามข่อยได้บ่เอาใส่ข่อยแม่ก็ยังว่าเขียนไว้สองหัวอยู่แม่นบ่
ว่าจะได้ก็แม่ โอ
ก็ยังบอกว่าเขียนไว้สองหัวอยู่
้ ได้สองเด้งพุ่นติ
น่ะสอนได้สองเลขเงินหัวสั่น
ปาด
หัวของแม่ใหญ่สอนแม่ใหญ่ให้สี่สามกับหนึ่งหกแล้วกลับเอา
เปิดประตูเปิดประตูแม่
เออ
<laughs> ฮิวเอาหนูนึกว่าแม่ล็อกหนูหรือเปิดอยู่ว่าไป
บ่ได้
คือบ่เปิดแต่อันนี้บ่ได้บ่แม่นี่แม่ มันเปิดบ่ได้บ่
จ้ะ
อ๋อเพิ่นล็อกไว้แล้ว
เปิดได้อยู่
พออย่าเปิดกว้างพอแล้วพอแล้ว นะคะ พี่น้อง
แม่ไปเฮ็ดจับอันนั้นซอยเพิ่น
โอ้ว่ายุ้ยแม่สิเฮ็ดงาน
แม่บอกซื่อๆดอกแม่คือบ่ได้ซื้อและคือบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่
บ่
โอ้ค่ะ
บอกอีดาวอีดาวมันขืน
ค่ะ
อีดาวก็ขืนด้วยล่ะ
อืม
อย่าไปขืนแม่ว่า
จ้า พี่น้องคะก็แสดงความดีใจกับคนที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ได้ดูนะคะ ตัวเลขของแม่น้อยนะคะ
สองงวดติดนะ
เข้าหกหนึ่งนะคะ
งวดที่ผ่านมาหนึ่งสอง
เขาตรงคักเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่เข้าสองหนึ่งงวดนี้เข้า
เลขกลับกันคือว่าเลขกลับกันเลขเข้า นี่บ่
หกหนึ่งจ้ะแม่
เลขกลับกันคิดว่าเลขที่เขาเป็นอี
ตรงๆเลยเนาะ
ดาววางที่อีแน่เด็กเจ้าคือกลับกันมันเขียนไว้อยู่
ค่ะ
จังไหนฮอดสิบักก็บ่อาจบ่เอา
อ่ะ อ่ะก็แสดงความดีใจกับคุณแม่น้อย
ค่ะ
แม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้
สวัสดีค
คือต้องว่าได้สอง่
า
ะ
เด้ง
เอฟซี
<laughs>
แม่เขียนไว้สองหัว
ฮะ
อันนี้หลานซื้อสมุดมาให้ใหม่ก็เลยเขียนลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ โอ้จ้ะ
ครับ
อันทุกมันเจ้าใครยังมาใกล้เรามันก็เข้าตัวตรงอยู่ดอก
ค่ะ
ยังมาหายสองก็ได้ นี่เลย
ถ้าแม่นให้อีกอันนึงนี่เขาสองเลยเนาะแม่
เออแม่ก็ยังว่าเขียนไว้สองหัวอยู่เห็นบ่
อืมนี่
ค่ะ
อียายสอนว่าเอาไข่อยู่แล้วจับถือเจ้ามักหัวใดก็เขียนเอาโลดว่าซั่น
แม่ใหญ่สอนสองเด้งเลยตีแม่
นี่เด้
โอ้
อืม
ของยายสอนเพิ่นหัวว่าซั่นเพิ่นดีใจแล้วกลับเอาเพิ่น
หมานแถสมุดใหม่
บอกครับ
ดีใจแล้วเนาะคนถึงเลขเนาะ
ยายสอนได้สองเด้
สี่สามหกหนึ่งหนึ่งหก
จ้า
โอ้พอแต่ซองเด็กเลยนะ
ใส่แม่ใส่แม่มาเบิ่งกันดู
นี่เด้
อันนี้เล่ม
แม่ก็เขียนไว้สองหัวอันนี้เขียนแต่อันเลขออกที่แรกนี่
ครับ
แม่ก็เลยวันบ่อยากเปลี่ยนหรอกที่นี่ให้มุเจ้าเพราะว่าเอาตัวก้อนนี่เขียนไว้
ถ้าถ้าเอาเล่มนั้นมากได้สองเด้งเลย
ย่าน เอฟซี
เออ
ว่าหลาย
ได้สี่สามหอบ
เออ
อันนี้เป็นชุดสำรองชุดสองก็เลยเขียนอันนี้ให้เพิ่ม
จ้า จ้าหลานซื้อสมุดมาให้ใหม่ลองสมุดใหม่
อ่า โอ้
อันนี้
ก็มาแม่นแท้
แสดงว่าเพิ่นมาเอามือเสาเพิ่นได้สองเด้ง
เออเพิ่นได้สองเด็กเนี่ยสอนเพิ่นดีใจว่าซั่น
แสดงว่าผู้ใดมาโค้งสุดท้ายได้
ครับโอ้เพิ่นดีใจ
เออ
สองเด้งตัวนี้
อ่ะ อันนี้เป็นขนมไทยแม่น้อย
มันมันเลขออกแล้วก็เลยเขียนแหม
ที่ผ่านมานะ
แต่ว่าในสูตรตรงนะมันมีอยู่แล้วมันบ่จ้ะแม่
นี่ตัวนี้ เออ มีตัวนี้ก็ได้
อื
เบิ่งมันสอด
ม
ลูกว่าเขียนนี่เด้นี่เด้
จ้ะแม่เอ๊ะว่าก็ได้พี่น้อง
นี่ เอ้ย เลขออกแล้วก็เขียนซุมนี่แม่ก็เลยบ่เปลี่ยนแปลงเนาะแม่ก็เลยเอาตัวเขียนบ้า
ค่ะ เปลี่ยนสัญญาณ เอฟ ซี เว้าให้ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ แม่น <laughs> หลานเอาสมุดมาให้มาอย่างนี้
โอ้
แม่ก็เลยลอง
สมุดคือ
ยายยายสอนเนี่ยดีใจประโทษนะครับเนาะ
คือเฮง
จะได้สองเด็ก
ได้สองเด้ง
แท้สมุด
เจ้าได้ซื้อบ่ล่ะ ได้ซื้อบ่
มันเคิงมันเคิงบ่ได้
บอครับ
บ่
แม่
เออ
ที่เลขเขามันอ่านนะครับ
บ่
ครับ
นี่ยายสอนมาเขียนเอาจ้ะ
ครับ
เออเขียนเอาเจ้ามักสองหัวเด้อเจ้ามักหัวใดก็เอาเพิ่นได้หยิบ
ยายสอนคือหมานแถมแม่ยายสอน
ครับ
หัวนี้
โอ
มันเลือกถูกนะครับเนาะ
้ เพิ่นอีหยังก็
เขียนว่าไทยไว้อยู่
สองหัวเด้อว่าติ
เออจ้า
จะมักหัวใดว่าติ
นี่แม่ก็เขียนว่าอันหวยไทยไว้อยู่
ครับ คนต้องมาโชคดีเลยฮะ
ค่ะ
อ่า
คนจับได้สองอ่ะสองเด้งเนี่ยทั้งสามสี่
เออ มีสองหัวเด้อเรียกเอาว่าซั่น
สามสี่สี่สามหกหนึ่งหนึ่งหก
เออ เพิ่นก็เลยว่าใกล้อยู่ดอกตรงนี่เนาะตัวตรงอยู่เนาะ
ก็แน่นอน ค่ะแม่
ครับ
ตัวตรงแม่
เออ
ได้หกหนึ่งเข้าตรงๆนะครั้บ
โอ
จ้ะ มันเข้าตรงๆจ้ะ
มันจะเป็นตัวร่องก็จริง แต่ว่ามันจะเข้าตรงๆเนาะค่ะ
จ้ะใกล้อยู่ให้หัวตรงอันนี้มันมัน
เอาเลขมาเอาโซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ตัวเก่า
มันออกแล้วก็เลยเขียนน่ะนะ
แต่ อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเขียนยามมื้อแลง
ครับ
บ่เป็นหยังเอาให้
บ่ยังแม่
เดี๋ยวจังมาใหม่
สำหรับ เดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นคิดให้ดีๆก่อนนะครับอ่ะแม่
ให้เอฟซี เห็นหูว่า
เออ
เอาเอาแต่แม่ช่วย
จับให้นะ
เอฟ ซีเบิ่งนะครับเพราะว่านี่
จะมีโซ่บ่
โชว์ให้ เอฟซีดูก่อนนะคะ
เป็นต้นตำรับที่คุณแม่น้อยให้นะครับจะเป็นตัวร่องแต่มันเข่านะครับหกหนึ่งเข้าตรงๆนะครับ
เนาะ เออ
อ่ะก็ถือว่าเป็นงวดที่สองของคุณแม่นะครับก็รอติดตามนะครับ วันที่วันที่สิบหกธันวาเนาะแม่วันนี้เนาะ
จ้ะ
วันที่สิบหกธันวานะครับ
จ้ะ
เอาแม่โซ่มาทางนี้จักหน่อย อ่า นี่เด้อพี่น้อง
กับแสดงความดีใจกับผู้โชคดีกับตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับ
นี่นะพี่น้องคะตัวเลขของคุณแม่นะคะ ก็เข้าหกหนึ่งตรงๆนะคะ มีทั้งหมดจะมีอยู่ แปดคู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ แต่ว่าชุดล่าสุดนี่คุณแม่ให้ไปเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
จ้า
ก็เอาออกมาจากในหันละเพิ่นว่า นะคะ
ไม่ใช่สอนดีใจปะโทเนาะไม่ใช่สอน
จ้า
<laughs> ได้ทั้งบนทั้งล่าง
บางเว้นเพิ่นก็โทรมาเอานำแม่อยู่ก็บอกเพิ่นอยู่
บ่ครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เพิ่นโทรมาบางเว้น
อ๋อ
ตอนรออันเด็กเสียนั่นล่ะ
เป็นยังไงแม่ เอฟ ซี สารคามมันบ่ได้โชคดีบ่ได้โทรมาหาแม่
จักว่าเพิ่นอยู่ไสบ่เพิ่นโทรมาเอา
เพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้
บอกครับ
จ้ะอืม
โทรอีแม่เฮ็ดงานอยู่
จ้ะ
เพราะว่าแม่ทำงานตลอดช่วงนี้
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ลาวแม่ก็เขียนไว้อยู่มื้อคืน
ค่ะ โอ้ แม่สิหาปล่อยลาวให้เลยติ
แม่เบิ่งกันเด้อลาวเด้อ วันที่เท่าไหร่ฮือลาวฮือ
โอ้ยลาวมันบ่อันนั้นทันได้ออกเด้แม่
จักว่า มันออกอีหยังเกาะเฮาเฮาเบิ่งตอนนั้นแหมแต่ว่าบ่ทันออกแล้วว่าแต่ว่าเขียนไว้อยู่
ค่ะ มันสิรอวันที่
โอ้
วันที่
โอ้ย มันออกสี่สี่กับเก้าสาม
โอ้ติ
เอ๊ะมันออกสี่สี่กับเก้าสาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นทำบ่ถูกบ่ของเรา
แม่น บ่ถือ
เอาเพิ่นไปเอาเลขของเรามีอยู่เด้ล่ะ
ค่ะ
แม่จะปล่อยตำเล่าบ่ครับแม่
แม่แม่เขียนไว้อยู่ท่านจับ
อ๋อหรือจะเอามือนี้หรือว่า
อ๋อ
จ้ะ
เอามือมือใหม่
เพราะว่าวันที่เท่าไหร่ล่ะมันออก
แม่สะดวกบ่
วัน
คันแม่สะดวกก็เอาเอาให้เพิ่นมา
วันจันทร์น่าจะบ่ออกได้ยินข่าวนะครับน่าจะเป็นวันพุธ
ที่เออบ่ทันบ่ทันเอาเนาะ
ครับ
บ่ทันเนาะเขียนใหม่เนาะ
อืม
อ่ะก็รอติดตามนะครับตำราของคุณแม่น้อยนะครับ
อ่านให้เอฟซีฟังมีอยู่บ่
แต่ว่าแม่บ่ทันจับมีแต่เขียนสูตรซื่อ
อ๋ออ๋อบ่เป็นหยังแม่เอา
อ๋อบ่เป็นหยังซั้นน่ะ
ๆเนาะ
ครับ
จังจังเอาเนาะ
จั่งมามันเหลือหลายมื้อ
ครับ
เออ
อยู่ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มาแสดงความดีใจ
เออ แต่ว่าวันวันที่เท่าไหร่แท้ล่ะมันออกลาวนั่นสิได้เขียน
น่า
วันที่
ใหม่
จะเป็นวัน
สี่
ฮะ
วันพุธ
เขาว่าวันที่สี่
วันที่สี่
ตี
มื้อนี้วันที่หนึ่งแม่นบ่
นั่น
แม่นอยู่
หนึ่งอาทิตย์สองจันทร์สาม
โอ้
สองจันทร์สามเออ
อังคารสี่พุธ
วันที่สี่แม่
โอ้ วันที่สี่ติเออซั่นน่ะเอา
รอคอยวันที่
รอวันที่สี่เนาะ
ครับ
บ่วันประมาณวันที่สามหรือวันที่เท่าไหร่
จังเขียนเนาะ
วันที่สามเนี่ยค่อยมาเอาแม่ประมาณวันที่สามนะครับ
เออ เออ
เดี๋ยวรอ
จังนั้น
แม่เฮ็ดไว้โลดกับมื้ออื่น
จ้ะ
รอเวลาเพิ่นก่อนครับ
เฮ็ดไว้
เพราะว่า
จ้ะ
ให้เราเฮ็ดไว้ก่อนก็ได้
เนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่น
บ่เป็นหยังเฮามามื้อใดก็เอามื้อนั้นล่ะค่ะ
เออแม่เฮ็ดซะก่อนเนาะ จ้ะ
จักมื้อหนึ่งนี่ล่ะเฮาก็สิได้เข้ามาอยู่แล้วเนาะพูดถึงเนาะ
อืม เออ
แล้วค่อยมาติดตามนะครับตำราของคุณแม่น้อยนะครับวัน
โอ้ จ้ะ
เข้า
นี้เพียงแต่ว่ามาแสดงความดีใจกับคุณแม่
มาจากงวดแล้ว สองเนาะ
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
เพราะว่าขนมไทยของคุณแม่นี่เข้ามาสองงวดติดนะครับผู้ใดติดตามนะครับ
เออ เออ
ก็น่าจะโชคดี
บางเว้นบางเว้นเพิ่นก็โทรมาเอา
ครับ
มีคนโทรมาอยู่บ่คะแม่
เพิ่นโทรมาเอาแม่ก็บอกอยู่เพิ่นอยู่ไสอยู่แต่ว่าเลาเว้าไทย
อื มค่ะ
เพิ่นถือบ่บุ
แม่ถ่ายรูปจังหน่อยนะคะอ่าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะผู้ใดที่นั่นนะคะ เป็น เอฟ ซี แม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์เด้อว่าได้เบิ่งบ่นะคะ อย่าลืมเด้ของแม่น้อย งวดที่ผ่านมาก็เลขก็เข้างวดนี้ก็ถือว่าเข้าต่องวดแม่นบ่แม่
อืม อืมแม่นอยู่
เข้าต่องวดเด้พี่น้องคะ
ตรง เข้าตรงๆเด้
แม่นค่ะ
ก็หลายๆ
จ้ะ
คนก็น่าจะโชคดีเนาะแม่เนาะที่เพิ่นไป
จ้า จ้ะ
ติดตามตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้ะจะว่าอีดาว
ฮะ
โอ้ยอยากหัวอีดาวเขียนหกหนึ่งหนึ่งหกบ่เอา
เพิ่นเพิ่นเขียนไว้บ่
เขียนไว้อยู่เพิ่นสิเอานำลูกเพิ่นเพิ่นเลยบ่เอา
มาดาม บ่ โอ
อืมเสียดายนะแม่เนาะ
้ยแต่ว่าเขียนไว้เลยบ่ได้เอานำแม่ซ้ำเอาอยู่บ่ว่าติ
อา
ปกติเราเป็นคนจับแม่นเด้เนาะ
บ่เอา แม่ก็ว่าอยู่เดะดาวเลขกลับกันย้านเข้าอยู่แม่เลขเจ้าข้อยคือว่าวันหนึ่งข้อยหกหนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดกลับพร้อมอยู่แม่ก็เห็นอยู่
ค่ะ
อืมครับ
หกหนึ่งหนึ่งหกก็กลับไว้แล้ว
ออก เออ กลับ เพิ่นบ่ซื้อเทื่อน้อยเดะก็เป็นคือชุดก่อนน่ะเพิ่นบ่เอา
<laughs> อืมเสียดายเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าปกติมาดามดาวเพิ่นจะเป็นคนมีโชคเด้
เออ อืม
นะคะ
แม่ก็บ่ค่อยซื้อก็ดอก
ค่ะ เอาเอาเอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวจั่งใดก็สิรบกวนแม่แต่เพียงเท่านี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวให้แม่
จ้ะ
ครับ
เพิ่นพักผ่อนบ่ได้พักแล้วนี่จะไปเฮ็ดกำแพงเรือน
จั่งเอาใหม่
<laughs> มันอากาศกำลังดีแม่นบ่
แม่นอยู่
ก็ถือว่ามาแสดง
เพิ่น
ค่ะ
ใส่
ความยินดีกับคุณแม่น้อยนะครับ
จ้าหวัด
จ้
แต่ละ
ดีจ้า
า
แต่ขนมไทยแม่น้อย
เอฟ ซี มีบ่ถูกน้อบ่น้อ
อ่ะ
ครับ
แม่น้อยถามเด้อพี่น้องเด้อ ตอบมาแหน่
ถ้าเอาใหม่
<laughs> เอาถาม เอฟ ซีดูมันไผถึกแน่แม่
เออถ้าเอาใหม่
ผู้ใด
จะปล่อยเมื่อได้แม่ ผมจะมาตามให้ขนมไทยประมาณนี้จักมือครับแม่
เออ จังว่าแม่เขียนไว้ก่อนบ่ทันเขียนเนาะ
เอาให้เพิ่น เอาให้เพิ่นลงเบิ่งไวๆก็ดีอยู่งวดนี้
อีก อีกสักสามสี่มือก็ได้เนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามันสองงวดติดแล้ว
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ปล่อยพร้อมกันกับลาวบ่ดีบ่
กับคุณหลาซั่นน่ะแม่เขียนอยู่ดอก
วัน ก็ต้อง
คันว่าวันที่สี่ก็หลายมื้ออยู่ดอก
ครับ
วันที่สี่พุ่นล่ะเราจั่งปล่อยพร้อมกันบ่แม่
เออ
เอาเสาร์เอาเสาร์วันที่สี่เนาะแม่เนาะเอาช่วงเสาร์เนาะ
เออ จ้ะ จ้ะ
เพราะว่า
ยายสอนก็หยิบถือกอยู่นะอันนี้สองหัวหยิบเอาโลด
เพราะว่าเฮาก็เอาลงหลายๆรอบอยู่เด้ของแม่เอาลงหลายรอบอยู่
ยายสอน
ยิบแม่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะมันสองหัวเด้อเจ้าเรียกเอาว่าซั่นดอกเพิ่นก็บายเอานี่แล้ว
<laughs> ครับ
ก็เขียนว่านั่นไทยเนาะเพิ่นก็บายเอาหัวนี่แหล้วแม่ยายสอนว่า
ครับ ได้ทั้งสามสี่ได้
ค่ะ
เขียนเอาเบิดทุกตัวเลยเพิ่นว่าเพิ่
ทั้งหนึ่งหกหนึ่ง
<laughs>
นหัวว่าซั่นเพิ่นดีใจเนาะ
ครับ
ดีใจ
แม่ยายสอน
ดีใจแล้วเนาะคนถึกเลขเนาะ
เออ
แต่ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่
อืม
จ้าก็เล่นสามกับสี่
ค่ะ
หัวนี่แม่นเล่นสามกับสี่บ่
เด่นสามกับสี่
นี่ก็เด้อ
หัวหัวเก่าเด่นสามกับสี่บ่แม่
ฮะเด่นสี่กับเก้าเข้าบ่ล่ะฮึเล่นเข้าอยู่เด้เนาะ
ฮะ เด่นสี่กับเก้ากับเข้าสี่แล้ว
บ่
เข้าสี่เด้
เออ
เนาะ
<laughs> เออ
แต่ว่าตัวนี้มันเด่นสี่กับสามตัวใหม่นี่
จ้าลงสมุดใหม่หลานซื้อ
อ่ะ
ครับ
มาให้
โอ้
ค่ะ
ก็
หมานแท้แม่สมมติใหม่
เจ้าว่านี่เด้สมุดใหม่น่ะดิ
ค่ะ
<laughs> งวดวันที่สิบหกเอาสมมติใหม่เด้อแม่เด้อ
จ้า จ้านี่เด้มันอยู่ในสูตรมันเห็นว่าสี่สาม
อื ม ค่ะ
อืม
ก็เลยบ่ได้จับให้เอาแบกก็เลยเห็นหก
ครับ
แต่ว่าในสูตร
หนึ่งหนึ่งหกแม่มัก
ในสูตรแม่น่ะ มันมีอยู่แล้ว
เอ้ย
เอาสมุดใหม่มาลองก็เลยเขียนตืมไป
เออเดี๋ยว แม่น
เข้าทั้งบนทั้งล่างอีก
<laughs> เออ
<laughs> โอ้มานมานมาน
นี่เด้ นี่เด้หกหนึ่งหนึ่งหกมันกลับกันดาวเลขกูกลับกันยังได้ก็อยู่ในนี่ซื้อเบิดทุกตัวเลยแม่ว่า
จ้ะแม่
มันกลับกันเนาะนี่เนาะนี่
แม่แม่บอกมาดามว่าจะได้ก็
นี่ แม่ว่ามันกลับกันนี่เด้อีดาวก็ว่า
ว่าจะได้ก็เสือเลยว่าติค่ะ
ไปเฮ็ดแล้วผัดบ่เอาอีดาว
อันแม่นางมาหยิบเหลี่ยมนี่ไปรถถึงทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
จ้า
ปาด
เออ
โอ้แม่ใหญ่หยังก็แม่ใหญ่สอน
แม่ยายสอน
แม่ใหญ่สอน
เออมีสองหัวเด้หัวไหนก็หยิบเอาโลดว่าซั่นดอก
เข้าบนล่าง
ครับ
โอ้หยิบได้ทั้งบนทั้งล่าง
วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับผู้โชคดีกับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า จ้า อ่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์จะได้ก็ขอบคุณแม่หน่อย
รัฐบาลไทยนะครับ
สวัสดีค่
ได้หลายค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามในวัน
วันพุธนะแม่เนาะ
จ้า
ที่สี่นะคะเดี๋ยวจะมา
อ่ะวันพุธนะครับสำหรับ
จ้า
ติดตามตัวเลขมาฝากเอฟ
ขนมไทยแม่น้อยนะครับ
จ้
พร้อมตำลาว
ซีนะค
า
นะครับ
ะ
วันพุธนะครับ
เดี๋ยวก็จะขอกลับก่อน
รอบไหมรอบไหมบ่
ครับ
มันค่ำแล้ว
ได้ก็เอาไหม
หน้าหนาวค่ำไว้เนาะแม่เนาะ
ผู้เพิ่นบ่ถือจ้า
แชร์
ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับ
จ้า
คลิปหน้าสุกๆมันๆสุขุสุขคนค่ะ
ดาวว่าบ่แม่นนั่นเจตังบ่ว่ารถเจ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ